วันนี้ The Snack แก๊งคนดีจะต้องแบ่งทีมเป็น2แก๊งคือแก๊งปอนคนรวยกับจีโน่คนจนโดยแก๊งคนรวยจะได้ใช้งบในการเที่ยว 100,000 บาทแต่แก๊งคนจนจะมีงบเที่ยวเพียงแค่100 บาทเท่านั้น โอ้ยนี่มันไม่ใช่การเที่ยวแล้วเนี่ยมันคือการเอาตัวรอดชัดๆเงิน100 บาทเนี่ยจะไปเที่ยวได้ยังไงเล่าปะโท และยิ่งมีจีโน่เป็นหัวหน้าแก๊งคนจนด้วยความวุ่นวายยิ่งทวีคูณเพิ่มพูนขึ้นไปใหญ่อีกเว้ยมันโคตรจะคนละขั้วกับทีมปอนคนรวยเลยที่มีชีวิตหรูหราอุ้ยหรูหราหมาเห่างบ 100,000 บาทกับ100 บาทจะแตกต่างกันขนาดไหนไปจับฉลากแบ่งทีมกันเลย
แล้ววันนี้เราจะมาทำการคนจน vs คนรวย
เฮ้ย
ดู
ต้องงั้นดิวะ
ตัวก็ไปทางรวยแล้ว
ผมก็รวย
เรียบร้อยหรูหรู
รวยแบบลูกคนหนูเอ๊ เบอร์ดี้ X Challenge
เป็นกล่องเบอร์ดี้ครับผมอันนี้เป็นลูกค้าสนับสนุนขอบคุณลูกค้า
ขอบคุณครับ
รักเบอร์ดี้ไหม
รัก ชอบกินเบอร์ดี้ไหม
โอเค
รักนะครับลูกค้าดูแต่งตัวดีสีแดงกันหมด
สีแดงมีอะไรเนี่ย เฮ้ยเบอร์ดี้ขอท้าดื่มเบอร์ดี้แล้วไปทำภารกิจให้เข้มจัดเอ็กซ์สะใจในแบบคุณ
เฮ้ยนี่เอาเบอร์ดี้ก่อนเลยฟึ้ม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 มันวางอยู่ตรงนี้ไง มันคิดว่าเราจะถ่ายเปิดกันตรงนี้ไง
เฮ้ยปอนทำอะไรทำอะไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เบอร์ดี้เข้มจัดสะใจโว้ยกินแล้วกระชุ่มกระชวยผมอยากจะไปเดินทางแล้ว
แหมแต่ตาตื่นทุกคนเลยนะ ไม่มีอะไรไม่มี ภารกิจเข้มจัด X สะใจเที่ยวสุดหรูด้วยงบ100 vs 1000
100,000 นี่ เราจะจับฉลากหัวหน้าทีมเป็นคนจับว่าพี่จะได้ลูกมือใคร เฮ้ยมาแล้ว ฟิว ไอ้กายไอ้กายไอ้กาย โอ้ ตอนเด็กตอนเด็ก น้อง
เชื่อใจแม่งเต้นจริงๆว่ะ
เค
อันเนี้ยคนเนี้ยอยากอยู่กับพี่มากพี่ยังไม่ทันหยิบปุ๊บแม่งปุ๊บเข้ามาอย่างนี้เลย
พี่กาย
กอไก่
พี่กาย
กอไก่ กา
ใจจริงเลยมึงไปแล้วหมาซะบ้าง ผมน้ำหนา
นี่ หมันเลยอ่ะ ดีจับ ไอ้เหี้ย
เอาล่ะจับมือค่ะมึงมีแกน
มันมอง
มึงมีแกนมึงมีแกน
บอกว่าเรา
อิ่ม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 ขอเอฟเฟกต์แบบ
หนึ่งสองก็
เอ็ม
ไม่มีทางหนี้ ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปาก
ใช่สิฉันมันจนนี่
เดี๋ยวเราขึ้นเอาผ่านคันละ5 ล้านไป
มาดูกันทุกคนทีมคนจน vs คนรวยใครจะเที่ยวมัน
จะไปเที่ยวยังไงร้อยเดียว มันจะไปยังไง
เดี๋ยวกูพาไป
ก่อนไปต้องเพิ่มพลังงานก่อน
เบอร์ทอม
เฮ้ยเบอร์นี้
นี่คือจะเป็นเครื่องดื่มที่อยู่กับเราตลอดทั้งทริปนะครับทุกคน
เช้าเช้าไงเช้าเช้าอย่างนี้ก่อนเดินทางหรืออะไรอย่างนี้ เคยดูฝรั่งแบบคนรวยไอ้คน
เฮ้ยเขาเดี๋ยวทีมโจรเลยเว้ย หน่อยเว้ยกินเว้ย
รวยอ่ะ เน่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 เดี๋ยวพี่พาดูว่าในรถเรามีอะไรบ้างครับ รถคันนี้ก็ประมาณ 5 ล้านบาท เราไปแบบสบายๆบอกแบบ VIP นี่เอ้ยนี่วิธีการนั่งนะ ใครนั่งหลังนะ เด็กอยากจะรวยไหมเคย
เรารวยจริงปะวะ เขามีเอาผาดเรามีเอาป๊อเอาป๊อเอาป๊อเดี๋ยวพาไปนั่งเอาป๊อเว้ย
ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
สนุกกับการเดินทางของเราเว้ยเอาทุกคนเอาป๊อเอาป๊อเอาป๊อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นั่งกระป๋อจริงๆด้วย
มา อุ้ยแล้วไปเลยด้วยไปเลยด้วย
ไอ้เราต้องเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวนะพี่ดูดิพี่ใช้บัตรเครดิตไปไหนดีเย้เป็นไงล่ะ
จะเติมเท่าไหร่พี่ โอ้นึกว่าจะเต็มถัง
ปากซอยอะไรนะ
อันนี้น่าจะสุดซอยแล้วว่ะ
สุดสายของเราแล้ว
สุดแล้วเหรอเดี๋ยวกูไปคุยกับพี่ก่อนพี่ผ่านพัทยาไหมพี่ผ่านพัทยาไหม
บ้าหรือเปล่าวะชาย
พัทยาไหม
เดี๋ยวแป๊บนะพี่ผมวางแผนแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องกลับไปดู
56 บาท
ไล่นั่งมาทำไม
กูต้องกลับไปดูอ่ะ
แบบ
ไม่แกะแกะเลยนะ บอกแล้วว่ามันไม่ติด เดี๋ยวพี่ยีนมันไปกันถึงไหนแล้วนะพี่ปอนน่ะ
แล้วมึงจะไปไง อ่ะมึงช่วยคิดดิอ่ะ
พี่เป็นหัวหน้าทีม พี่เป็นหัวหน้าทีม
กูคิดออกแล้ว
ปกติอันนี้จะเป็นคนที่จะจำให้เราได้เสมอตลอดเวลาบ้านใกล้เรือนเคียงเว้ยพี่ยินเขาก็จะช่วยเหลือเราเสมอ
นี่ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมช่วยยกไหมครับ ไปพวกเราขนของขึ้นรถ
เฮ้ยขนเว้ยไปเว้ย
เราอยู่ที่ลามิเนล่า สวัสดีครับ
ราคาอยู่ที่วันธรรมดา 22,000 บาท
20,000 บาทนะเว้ยต่อคืนอันแพงสุดคืออันไหน
three bedroom
three bedroom วันนี้เรามี three bedroom ใช่ไหมครับ ไงเราอยู่แบบหรูสุดดิ มี two bedroom มีทั้ง three bedroom มีดูวิลล่าคูวิลล่าอยู่แม่งทุกขนาดเลย
และทีมนู้นเขานอนไหนกันนะพี่
อาจเป็นโรงเจหรือวัด เดี๋ยวไปดูห้องนอนพี่ดีกว่าห้อง master นี่
โห
ใครนอนกับพี่
ผม
อันนี้อร่อยที่สุดในโลกบอกเลย
อร่อยจริง
อร่อยปะอร่อยปะอร่อยจริงอร่อยเขาเป็นมาการองที่ดีมาก พี่จะบอกให้ที่นี่เป็นแห่งแรกของประเทศไทยที่มีสระว่ายน้ำอยู่ในห้องครับคือน้องจะแก้ผ้าลงน้ำอะไรได้หมดไม่มีใครเห็นแต่พี่จะแอบติด GoPro ไว้ เฮ้ยทีมแสนพี่ขออย่างหนึ่งได้ปะเอาเบอร์ดี้ไปกินริมน้ำโชว์คนละกระป๋องไปแบบว่าขอแบบสวยๆอยู่ริมน้ำแบบแช่น้ำ เอ๊ะโตกูชอบวิวนี้เนี่ยหันไปทางไหนก็เจอแต่คนแอครอถ่ายรูปโธ่ ไอ้ชีวิตไม่สบายอะไรอย่างนี้วะเนี่ย เข้มหลักใจ เชิญพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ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 
ยังไม่ถูกครับ
เป็นน้องพี่ยีนต้องทนหน่อยนะ มันคือยังไง มันจ่องป่องไปว่ะแค่นั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแวะถ่ายรูปชิคๆก่อนว่ะเฮ้ยนิ้วฮะ ถ่ายรูปไว้ลงไปถ่ายรูปไว้
เราเป็นคนจนแต่เรามีน้ำใจ
เฮ้ยเราเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่เว้ย นี่
ทำความ
เราต้องเผื่อพี่เราเผื่อเพื่อนพี่น้องเราโอ้โถเผื่อทำงานเหนื่อยๆกันพี่ ผมเอาเบอร์ดี้มาแจกครับ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาเลยครับพี่ ครับครับพี่ ครับ
กินโชว์
โอ้
เนี่ยฝั่งนู้นเขาไม่ได้ทำอะไรแบบนี้หรอก
เราคือทำดี เราแบบมีน้ำใจอ่ะคือมีน้ำใจ
รู้สึกเย็นขึ้นเพราะจิตใจมันดี
เฮ้ย
นี่แหละความสุขอยู่ไม่ไกลใครๆก็พบมัน
ใช่ใช่ใช่
อาหารอร่อยมากเลยครับพี่ ลืมถอดคืนพี่ อุ้ยเชฟสวัสดีครับ อร่อยมากเลยครับเชฟ แข่งกับเชฟเอียนเลยนะเชฟอะไรเชฟเอียน เชฟเอียน ไอ้นี่มึง
เราหิวข้าวกันปะ
หิวค่ะ
เราสามารถที่จะไม่กินข้าวแต่เราอิ่มได้เว้ยถ้าเราอิ่มใจ เราเข้าไปมูลนิธิไปบริจาคดีกว่า เดี๋ยวพี่เอาเงินส่วนตัวพี่อันนี้ไม่เกี่ยวกับร้อยนะเพื่อจะแบบพาเราไปเจออะไรดีๆบ้าง เราชื่อกาแฟไหมเนี่ย
ไม่ใช่พี่กาแฟ
นั่งชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ผูครับ
เคยดู The Snack ป่ะ
เคยครับ
อันนี้เป็นลูกน้องเขา
ไม่ใช่ครับ
เพื่อนกัน
ครับ
พี่น้องกันเหรอแท้ๆ
ไม่ได้ยินไม่ใช่พี่น้องครับ
เราเป็นใครเราเป็น
เพราะเป็นน้อง
อ่ะแต่เราเป็นพี่
ใช่
เลยเป็นพี่น้อง เป็นพี่น้องไหม
ไม่ใช่
อ้าว
แต่ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆ
อ๋อ ไม่ใช่พี่น้องแท้ๆ
หนูเป็นแฟนคลับพี่หนูติดตามช่อง The Snack มานานมากชอบทำคลิปแกล้งคน
ใช่ค่ะ
หนูขอถ่ายรูปคู่กับพี่
ได้เลยค่ะคนสวยมาเลยมาเลย
หนูเข้าว่าหน้าคุ้น
หน้าคุ้นเหรอ
พี่เป็นแฟนพี่พี่เป็นแฟนพี่นางเอกช่อง7อ่ะนางเอกช่อง7อ่ะ
ช่อง3ช่อง3ผิดช่องเดี๋ยวพี่ซวยแล้วเนี่ย
ใช่แฟนพี่ชื่อแยมแฟนพี่ชื่อแยม
ชื่อพี่แขชื่อพี่แข
อะไรสักอย่าง
ชื่อพี่แข มาถ่ายรูปกันถ่ายรูปเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวแท็กไอจีพี่ไป
ได้เลย เราชื่ออะไรคะ
หนูชื่อใบหมอน
ใบหมอนเรียนจบอยากทำงานอะไรฮะ
หนูก็อยากทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงนี่แหละ
นี่เป็นยูทูบเบอร์นะ
ช่องยูทูบหนูก็มี
ชื่อช่องอะไร
Lucky Channel
Lucky Channel นี่ติดตามอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวพี่ให้คนไปติดตามด้วยนะ โอเค
IG ใบหมอนนั้น underscore ชยาภานะคะ
ไปติดตามไปติดตาม
ติดตามได้นะ
บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กด subscribe ได้ช่วย
กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง The Snack ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะต้องไปเรียนต่อ
โอเคไปตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะยินดีใจที่มาเจอกัน เราคือคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ใช่แล้ว
ถึงเราไม่ได้อิ่มท้องเราทนหิวได้อยู่แล้วแต่เราใช้ หัวใจเรา มาเติมเต็มความหิวนี้ เราเอาตังค์ทั้งหมดเดี๋ยวพี่จะไปบริจาคขอตังค์100 นึง
ไม่มีเงินครับ
หยอกหยอกพี่หยอกเลย บริจาคเงินค่าอาหาร 1,000 บาท
สุดยอด
บอกเลยว่าเราอิ่มใจท้องไม่อิ่มก็ได้อะ ถูกไหมแต่เราอิ่มใจอะอิ่มใจไหมพวกเรา
อิ่มมาก
ไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้ แต่ก็ตรงกับความตั้งใจไว้ ไปเดี๋ยวเราไปหาสถานที่เที่ยวที่แบบฟรีๆดีกว่า
โอ้โหเสียรถแรงเกิน
นี่ที่เที่ยวแรกของเราในพัทยาว่ะ
นี่ที่เที่ยวแรกที่เที่ยวแรกนี่ตรงนี้ถ่ายรูปสวยกายนี่มันจะเห็นแบบเห็นเป็น feel พัทยาเลยว้าวมุมนี้ มุมไม่มีมันก็จะ
จนก็ลำบากอยู่แล้วอยากจะให้ขึ้นลำบากอีกผมใส่ Air Force มานะเว้ยพี่
มา โธ่ แต่เขามาเขาพังหมดเลยพี่กาย เฮ้ยพี่ปลาโลมาอย่างเยอะ
เฮ้ยปลาโลมา
ไอ้กาย
ไอ้กายปลาโลมา
ยังเอาดอกเข็มออกจากผมไม่หมดเลย ไปดูปลาโลมา
เฮ้ยทีนี้ต่อไปเรามาแข่งกันกระโดดข้ามอันนี้กัน
ว่าแล้ว
เราต้องหาอะไรสนุกสนุกทำพร้อมนะพี่ไปคนแรกเอง Oh no. ทุ่มทุนทุ่มทุนทุ่มทุน
มากระโดดก่อน
เกมต่อไป ชื่อว่าเกมวิ่งไล่จับอ้อมโลมาผู้แข่งขันก็คือมุกกับกายครับมุกกับกายมานี่ก่อนมุกจะเป็นคนไล่จับไอ้กายจะเป็นคนหนีแค่รอบตัวปลาโลมาเท่านั้นถ้าพร้อมแล้วเริ่ม ไม่มีคนเล่นตามต้น
ใครเอาผักมึง
ไอ้อยากเล่นมึงก็บอกพี่ยินตั้งแต่แรกสิไม่ต้องเป็นกู
เอาไปวิ่งไล่จับกูจางเลยสัส เฮ้ยไปแล้วเฮ้ยสวนสนุกที่นี่เอาเท่านี้พอ ไปเรามีอีกหลายที่
สนุกคนเดียวเลยอะ
เราไปเล่นทะเลดีกว่าไอ้แก้ววายอยู่ไหนแก้ววาย
เฮ้ยจิบวายด้วย นี่ วายทิปวายทิป
แบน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 
เฮ้ยมันบาด เฮ้ยผมเจอแก๊ง
เฮ้ยเราไปเยอะเฮ้ยเราไปเยาะเย้ยเขาดีกว่า อย่าเพิ่งลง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 
ตามไปปะ
ตาม
ทำไมทุกคนแบบสภาพดูอิดโรยกันจังเลยครับ
ทำไมต้องตามอะไรมา
เอ้าก็แต่งตัวคนรวยอ่ะ
ก็ไปเที่ยวคุณก็ไปเที่ยวคุณจะมาตามผมทำไม
ผมมาทะเลผมพูดไม่ได้คิดผมมาทะเลสนใจไปด้วยกันไหมล่ะ
ไม่ เราคือคนจนผู้ยิ่งใหญ่
ผมมาจอดก่อนอีกถามนี่ในกล้องเห็นคุณมาจอดทีหลังโอ้
แต่หนูลงมาเหยียบหาดก่อน
ก็นี่รอดูไงว่าจะทำอะไรกันต่อวะมีที่ไปหรือเปล่า
ไอปอเนี่ยไป
เฮ้ย
ไอ้หนู
เหวอไปเลยอยากไปสัมผัสกับงบ100,000 บาทป่ะครับ
ไม่ไปเว้ย
ไม่ไปเว้ย
ไปพี่ไป
เพลงว่าไม่อยากไปเลยแล้วกลับเลยดีกว่าไปกลับ
ชวนเขาแล้วเขาไม่ไปไง
กลับไปงูนี่ครับ
ครั้งนี้มันสะกดรอยตามเราใช่ไหม เดี๋ยวเราจะสะกดรอยตามมัน ทุกคนแอบๆนะมันไม่รู้ว่าเราจะสะกดรอยตามมัน
ไป
เฮ้ยนั่งไงนั่งไงนั่งไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังเขากำลังขึ้นรถ
หลงหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมมาหาพี่ชายผมสวัสดีพี่จอนเป็นไงบ้าง
สบายดี
สบายดีนะ จำไว้คนอย่างเราอะเราไม่เดินตามมันหรอกเว้ย
แต่
ไป เพราะคนอย่างกูจะวิ่ง
นี่พี่สูบร้อย
เฮ้ยทำไมเรามาก่อกวนอะไรอย่างนี้เนี่ย
ทำอะไรกัน
เขาจะลงไปแช่น้ำกัน
สนใจไหมสนใจไหมเข้าไปด้วยกันได้
เอ๊ะลองดูไหม
ลอง
ไหนก็ได้
ที่ไหนเล่า ไม่ได้อยากอยู่แบบนี้พี่เรามาเที่ยวกันทั้งที
ไหนไปนอน
อันนี้เป็นไงได้เล่นอะไรกันบ้างอยู่เนี่ย
ก็ยังไม่เล่นไงก็อยากไปทะเลกัน
ลองไปดูดิเดี๋ยวไปได้ไปล้อถั่วไม่เล่นอะไรกันบ้าง
ไปล้อ เฮ้ยลองทิ้งตัวแพรลองทิ้งตัว เอ้ากายลองทิ้งตัว
อย่าไปรับคำพูดจากมัน นี่มันไม่เท่าไหร่เว้ย
ไม่ลองนอนดีๆเราเอาหงายเรานอนหมอนชอบเปล่า พี่มีห้องเหลืออยู่พอดีพี่เปิดไปห้าห้องอ่ะ มีห้องถ้าอยากอยู่ขอมีข้อแลกเปลี่ยนได้เปล่า
เฮ้ย เดี๋ยวขอตัดสินใจแป๊บนึงนี่เอา ตัดสินใจไว้
ขอหนึ่งคนกระโดดน้ำทั้งชุดแบบเนี้ย ใครทำก็ได้อยู่ใครไม่ทำก็ไม่ได้อยู่อย่างนี้ดีกว่า
เอาเลยเหรอไอ้อะไรของอันนั้นจะเจออะไรเนี่ย ผมอยู่
ผมอยู่แล้ว ผมอยู่
ไม่เอาตัวรอดอ่ะมันเอาตัวรอดอ่ะมึงไม่อันเนี้ยมันง่ายๆมึงไม่ให้ผู้หญิงหรืออะไรเขาทำก่อนล่ะ
ก็มันง่ายไงถึงทำถ้ายากมันก็ลำบากที่
อย่างที่สองยืนบิดขี้เกียจตรงเนี้ย ใครจะทำ
เฮ้ยปอนมันยากนะ
อยากอยู่ทีม100,000กับพี่ปอนจังเลยค่ะอยากอยู่แล้วเหนื่อยเลย
พี่กลัวอย่า เฮ้ยอย่างนี้ผ่านแล้วเหรอ
ผ่าน
เฮ้ยปอนแล้วคนที่สามปอนได้ทำอะไรเนี่ย
เอาเท้าแช่น้ำ5 นาที
ไม่รู้
เฮ้ยถอดแล้วอ่ะถอดแล้วอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยยายแล้วน้องแต่ละคนไม่จะเจออะไร ถ้าคนต่อไปให้ทำอะไรเนี่ย
ให้พูดคำว่าพี่โดนก่อนผมอีก
พี่หนูเองค่ะ
เฮ้ย เขาจะพูด
ไปยืนพูดตรงนู้นไปยืนพูดตรงนู้นน้ำ
ทำไมพี่โดนก่อนผมอีก
ไป
คนต่อไปปอนให้ทำอะไรอ่ะ
ผมขอบังคับคนเลยได้ไหม ไอแพรไปนอนบนเตียง2 นาที
เฮ้ยแพรอย่าทิ้งพี่นะ
นิวไปอาบน้ำให้พี่ดูหน่อยไปอาบน้ำแล้วออกมาแบบเปียกๆอ่ะ
โอ้ยต่างอะไรกับพี่กาย
เฮ้ยมันจะสดชื่นนะ มันเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะ
ขออันนี้เอายากสุดเลยขอขวดน้ำหน่อยขอขวดน้ำหน่อยกินน้ำอึกหนึ่ง
เฮ้ย ทุกคนดูดิปอนทำโทษพี่ในการกินน้ำอึกหนึ่ง
แล้วใจให้อยู่เลย
ถ้าพี่ไม่กินคนเดียวดิทุกคนกลับเลย ฮะ
กินไปเลยพี่
พี่ขอกินนี้ก่อนกาแฟเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มจัดสะใจ
โอ้ย กินแล้วเรามารวมทีมกันดีกว่าโอเคไหมเรามารวมทีมแล้วเรามาจอยกัน
ก็ได้
เข้มแบบโรบัสต้าจบเดี๋ยวผมพาไปตรวจน้ำ
เพราะเบอร์ดี้ทำให้จอยกันง่ายขนาดนี้เลยไม่กินตั้งแต่แรกวะทำไมไม่กินก่อนแล้วค่อยให้โดดน้องโดดน้ำวะ
เฮ้ยไปเว้ยโดดเลยพวกเราสนุกพร้อมกันไป เฮ้ สนุกดีว่ะอะไรแบบนี้ถ้าที่ชอบคลิปอยากให้เราไปผจญภัยอะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันนะแล้วก็แชร์ออกไปกันเยอะๆ
รุ่นใหม่ตะไวไฟใช้ครบแต่ snack ของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบรุ่นใหม่ตะไวไฟใช้ครบแต่ snack ของจริงไอ้เช็คครบโคตรเท่ก็วิ่งไอ้เช็คครบ